สำหรับการปลูกอินทผลัมสองปีกว่าๆเราก็สามารถรู้เพศว่าเป็นต้นตัวผู้หรือต้นตัวเมีย
คือสายพันธุ์เม็ดมันจะได้ดีแบบนี้
ปีที่สี่ก็เริ่มจำหน่ายได้
แต่สายพันธุ์เนื้อเยื่ออร่อยก็จริงแต่ว่ามันได้น้อย
ปีที่ห้าผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
เริ่มหมดแล้ว
อินทผลัมไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องโรคพืช
เพราะว่ามันเพิ่ง เริ่มสุกก็มี
ที่จะเป็นศัตรูกับอินทผลัมก็จะมีด้วงซึ่งเราจะต้องคอยสังเกต
นี่ คุ้มกับกิโลละร้อยไหม
และเวลาช่วงที่อินทผลัมให้ผลแล้วก็ต้องระวังอย่าให้โดนน้ำฝน
แตก
เพราะจะทำให้ผลเกิดความเสียหายได้
ไม่ล็อก เก็บมาให้พี่ก็ชิมได้เรียบร้อยแล้วลูก
สวนแห่งนี้มีอยู่หลายสายพันธุ์ รสชาติก็แตกต่างกัน
สายพันธุ์พวงองุ่น
นักท่องเที่ยวสามารถมาท่องเที่ยวเดินชิมอินทผลัมได้ คุณตาใจดีมาก สำหรับราคาก็มีตั้งแต่กิโลละห้าสิบบาทจนถึงห้าร้อยบาท
คนชอบความสวยแบบนี้ไปวางที่จาน
ส่วนใหญ่ผลผลิตที่นี่มีเพียงพอกับความต้องการของลูกค้า
ปีนี้เปิดตั้งแต่ห้าสิบบาทถึงห้าร้อย ขึ้นอยู่กับรสชาติสายพันธุ์ที่จะเอาไปทำพันธุ์แพงหน่อยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ทำพันธุ์แนะนำให้เอาไปปลูกไปเพาะไว้ให้ลูกหลานได้กินหรือให้พ่อแม่ได้กินนะครับดีกว่าเราซื้อเขาเมล็ดดีกว่าเนื้อเยื่อเพราะว่ามัน
อืม
ทนทุกสภาพอากาศ ถ้าฝนชุบปลูกไม่ได้ครับ
อืม
มันจะให้ผลผลิตน้อยบาง ถ้าฝนชุบมากไปก็ปลูกไม่ได้
อืม
เพราะผลผลิตมันจะให้ตรงช่วงที่ฝน ชุบๆมากๆบางครั้งก็จะให้รสฝาด
อืม
แต่โป่งน้ำร้อนเรานี่ปลูกนะครับรสชาติดี
อืม
คือมันจะติดแล้ง รสชาติเราจะกินอร่อย
อืม
จะไม่ค่อยติดฝาดหรือติดฝาดก็ติดฝาดน้อย
ครับ
แล้วก็ผลก็ไม่เสียหายเหมือนทางการหรือทางภาคทางภาคอีสานไม่แตกไม่ระเบิดเหมือนพวกเขา
อืม อืม
ก็ต้องจะออกดอก หกถึงเจ็ด เดือนนาน
อืมอืม
หกเดือน ตั้งแต่เป็นดอกกว่าจะผสมพันธุ์เสร็จอีกหนึ่งเดือนกว่าจะติดลูกกว่าจะคัดลูก โอ้มันก็ใช้เวลา ตาก็ไม่รู้เหมือนกันนะตั้งแต่เดือนมกราตอนนี้ก็เดือนอะไรแล้วครับนี่
อันนี้เดือนกรกฎาครับ
ครับประมาณเนี้ย
โอ้โห ตอนนี้ไม่ทราบว่าสามารถที่จะเข้ามาชมสวนได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับ คนชอบความสวยมาได้แบบอันนี้เลยครับคือว่ามามาได้ ถึงเราไม่มีของขายให้แต่ก็มีให้ชิมครับ
อืมหรือจะมาขอความรู้ว่าอยากจะไปปลูกที่บ้านอะไรต่างๆนี่ได้
ได้เต็มร้อยเพราะว่าอาศัยประสบการณ์
อืม
ประสบการณ์จากที่เราโดนเขาหลอกเขาต้มมา
อืม
แนะนำให้มาที่สวนเพราะว่าได้ทุกรสชาติ
อืม
เพราะว่า แต่ละบุคคลไม่เหมือนกันรสชาติก็แตกต่างกันออกไป
ครับช่วงที่น่าจะออกผลผลิตแล้วก็มาแล้วได้รับประทานแน่นอนเป็นช่วงเดือนไหนครับ อืม
เพราะว่าของที่สวนมันไม่พร้อมกันนะครับ
อืม
พันพันเม็ดนี่มันจะไปเรื่อยๆไม่เหมือนกับเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อคือตูมเดียวจบ
อืม อืม
ขายทันก็ทันขายไม่ทันก็ โบกมือบ่ายก่อนครับ
อืมที่นี่ก็มีทั้งพันธุ์เมล็ดแล้วก็พันธุ์เนื้อเยื่อ
ครับ
รสชาติก็ต่างกันราคาก็ต่างกัน
ครับ
อันไหนแพงกว่าครับ
จะเป็นสายพันธุ์เนื้อเยื่อครับ
อืม
พอลูกมันจะใหญ่แล้วเนื้อเนื้อเยอะ
อืม
แต่ทีนี้ปริมาณมันน้อยที่เราขายแพงเพราะต้นหนึ่งมันได้น้อย
อืม
มันทำยากครับ
พูดง่ายๆทำยากเลยราคาค่อนข้างสูง
ครับ ถ้าพันเม็ดนี่คือต้นหนึ่งมันเป็นร้อยกิโลเราก็ขายถูกได้แพงได้ขึ้นอยู่กับเราอ่ะ
อืม
ครับ
อืมครับ
อินทผลัมที่นี่ไม่มีวางจำหน่ายตามท้องตลาด ลูกค้าจะมาซื้อเองที่สวน ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าจากต่างจังหวัด ที่ทราบจากปากต่อปากจากคนที่มาเที่ยวชม และได้ลิ้มชิมรสที่สวนแห่งนี้ เพื่อความแน่นอนว่ามาที่สวนแห่งนี้ สามารถได้ชิมอินทผลัมที่อร่อยแน่นอน สามารถโทรมาสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า สี่ เก้า และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์
ทลายแล้วหักตั้งแต่สีเขียวมันหนักจัด
หนักจัดนี้มันหนักเดี๋ยวต่อไปข้างหน้าเราต้องไปโยงเนอะ
โยงหนัก